ยังไม่เฉดค่ะนี่มันคือกิฟอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ใช่กิฟนี่อันนี้มันทิชชู่ทิชชู่ดิอ่ะเฉดชูอ๋อแล้วเอาหนังยางมัดไว้หรอใช่ใช่จะทำเป็นแบบเนี้อันนี้เป็นแบบแซมเปิลเทสเทสไม่ระบายพี่ไอวาพี่ไอวามามามาพี่ไอวาโอเคปด้ไหมไม่ พี่วายพี่วายเขียนเป็นหัวใจไหมเป็นหางไหมโอเคไม่เอานี่ดูของน้องดูสีเออไม่ระบายไม่ระบายมันไม่ระบายไม่ระบายไม่บายไม่บายสีมากลัวอะไรลูกไม่ใยสีโอ้ไม่ใยสีอ๋อหนูกลัวอะไรลูกไปสไลเดอร์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะข้างบนไปสไลเดอร์อันนี้ว่าอะไรนะครับ อยากไปสไลเดอร์เหรอจะกินข้าวก่อนไหมบนบึนบึนบึนเล่นเป็นโนตนคะน่บคะเอ่ัเล่นเ็นอารมณ์ดีมาเดี๋ยวมามีขยบเก้าอี้ให้นะมาม่มาไม่เล่นคันนี้ก่อนโอเคอะ อัญญาลีนอัญญาลีนชอบนั่งก็อีนตัวนี้เหรอคะมาอขาขาขาอัญญาลนด้วยค่ะถ้าเป็นพ่อเขียนให้ได้ไหมถ้าเป็นพ่อเขียนให้ได้ไหมได้ไหมครับถ้าพ่อวาดลูกได้ไหมโอเคไม่วาดรูปได้ไม่วาดรูปโอเค คะไปก็ไปไปไหนเล่นเป็นโนกนสิหนึ่งเพเอาเอาเข็นเล่นจะเล่นสี ว้า oh, <Yeah. S 1> อย่าปิดสิพ่อพ่อวางของอยู่ <Yeah. S 1> นี่อาญาดูนี่นะค่ะคิดก่อ